ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม เขาใหญ่ป่าร้อยครับพาอาจารย์มาเอานกนะครับผม ก็สิติดเรียบร้อยแล้วครับปลานี่ครับ ปลาเป็นตอซ้ำครับผม ผมใส่ไว้ครับ ไปเฮ็ดกับข้าวแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับ เฮ็ดอดต้วนอยู่ครับ จ้าก็เป็นเสียงใดแล้วครับผม นี่ครับ เจ้าหลอดครับผม จ้าก็เป็นเสียงใดสิบ่จักเลยเด้อ แต่ว่าปลานี่ถือว่าเด็ดนะครับ ปลาเจ้าที่เด็ดนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วลงมาให้เบิ่งครับผม ปลานี่ครับผม ปลาเจ้าที่เด็ดนะครับผม สุดยอดตัวนี้ครับ จักเป็นเสียงใดครับ แต่ว่าสอใต้ตาเนี่ยครับ ครับ สอใต้ตาครับผม เป็นตัวผู้ตัวเมียบ่จัก แต่ว่าลายยังงามนะครับ นี่ครับผม นกป่านี่คือเร็วนะครับ ครับเจ้าหลอดจัดให้ครับ โอ้แต่ว่าลายงามอะ แต่ว่าเป็นผู้หรือเมียบ่จักเนี่ยแต่ว่าขาใหญ่อยู่ อย่าเป็นนกเลี้ยงลูกนะครับผมเพราะว่าปากมันเป็นแบบสีครับ ตัวผู้ตัวเมียผมก็สิปล่อยนะครับมื้อนี้ครับ อย่าเป็นนกเลี้ยงลูกนะครับ สออยู่ใต้ตานะครับผม นะครับ แต่ว่าขาใหญ่อยู่ครับ นะครับผมก็สิปล่อยเพิ่นไปนะครับผมอย่าเป็นนกเลี้ยงลูกนะครับ เพราะว่าปากเป็นจังซี่ครับปากเปื้อนๆอยู่ครับ นี่ครับ สิปล่อยไปนะครับเนาะ พอเขาบ่ได้ยินเสียงเนี่ยนะครับ ใส่ไว้แล้วพี่กับเขาแป๊บเดียว ไปปล่อยเพิ่นนะครับผมเนาะอย่าเป็นนกเลี้ยงลูกครับไป เร็วๆ ไป ไปแล้วครับอาจารย์ เจ้าหลอดนะครับ เอาเร็วเร็ว เอาเร็ว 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 เล่นสลับกันครับใส่พะเนียดใส่กระโจมเนี่ยครับผม ไปเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับอาจารย์ สวัสดีครับผม